พี่นายพี่นาย มาทำอะไรวันนี้ พี่นายพี่นาย มาทำอะไรในวันนี้ ไว้ครู
ช่วยเก็บเวทีเก็บเสร็จแล้ว
มาตั้งกี่โมงเนี่ย
โอ้ยมา
ขอบคุณครับนี่คือร่วมผู้ร่วม ผู้ร่วมชะตากรรมฮะอยู่เป็นเพื่อนพี่นาย
มากันโอ
ขอบคุณนี่เจเจด้วย
้ ย
เจเจนะฮะ พี่นายไอเติ้ล
ที่มา ปุ๊บ
ไอเติ้ลก็อยู่ อ่ะวันนี้เป็นไงอ่ะ พี่คุยพี่
เก็บของใหญ่เลย
พี่ พี่ ไปออกงอนไปแล้วไปออกแบบว่า ขี้งอนอ่ะ
เหมือนลิเกยังกลับบ้าน เก็บของนะ
พี่อ่ะอวยพรหน่อยวันนี้วัน วันพี่
เอาไม่ให้ตาย
ขอบคุณครับกี่โมงเนี่ยตีห้าพอดี อาจจะบินทบาทแล้วไป พี่นายพี่นาย มาทำอะไรวันนี้ พี่นายพี่นาย มาทำอะไรในวันนี้ ไว้ครู
ช่วยเก็บเวทีเก็บเสร็จแล้ว
มาตั้งกี่โมงเนี่ย
โอ้ยมา
ขอบคุณครับนี่คือร่วมผู้ร่วม ผู้ร่วมชะตากรรมฮะอยู่เป็นเพื่อนพี่นาย
มากันโอ
ขอบคุณนี่เจเจด้วย
้ ย
เจเจนะฮะ พี่นายไอเติ้ล
ที่มา ปุ๊บ
ไอเติ้ลก็อยู่ อ่ะวันนี้เป็นไงอ่ะ พี่คุยพี่
เก็บของใหญ่เลย
พี่ พี่ ไปออกงอนไปแล้วไปออกแบบว่า ขี้งอนอ่ะ
เหมือนลิเกยังกลับบ้าน เก็บของนะ
พี่อ่ะอวยพรหน่อยวันนี้วัน วันพี่
เอาไม่ให้ตาย
ขอบคุณครับกี่โมงเนี่ยตีห้าพอดี อาจจะบินทบาทแล้วไป พี่นายพี่นาย มาทำอะไรวันนี้ พี่นายพี่นาย มาทำอะไรในวันนี้ ไว้ครู
ช่วยเก็บเวทีเก็บเสร็จแล้ว
มาตั้งกี่โมงเนี่ย
โอ้ยมา
ขอบคุณครับนี่คือร่วมผู้ร่วม ผู้ร่วมชะตากรรมฮะอยู่เป็นเพื่อนพี่นาย
มากันโอ
ขอบคุณนี่
้ ย
เจเจด้วย เจเจนะฮะ พี่นายไอเติ้ล
ที่มา ปุ๊บ
ไอเติ้ลก็อยู่ อ่ะวันนี้เป็นไงอ่ะ พี่คุยพี่ พี่
เก็บของใหญ่เลย
พี่ ไปออกงอนไปแล้วไปออกแบบว่า ขี้งอนอ่ะ
เหมือนลิเกยังกลับบ้าน เก็บของนะ
พี่อ่ะอวยพรหน่อยวันนี้วัน วันพี่
เอาไม่ให้ตาย
ขอบคุณครับกี่โมงเนี่ยตีห้าพอดี อาจจะบินทบาทแล้วไป พี่นายพี่นาย มาทำอะไรวันนี้ พี่นายพี่นาย มาทำอะไรในวันนี้ ไว้ครู
ช่วยเก็บเวทีเก็บเสร็จแล้ว
มาตั้งกี่โมงเนี่ย